โป้ชี้กลางนางก้อยรวมทั้งแม่ทั้งลูก
Hello. Mmm, look good.
You want to try?
Yeah, can I try just a little bit?
มีคนอยากลอง ดูทุกคนนางอยากจะลอง โอเค ก็อะไร
Mm.
<laughs> The are spicy.
Very good.
โอเคเนี่ย
<laughs> No.
นี่มันกับข้าวหรือกับแกล้ม ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบเจอกันนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะ เป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ช่องนี้นะคะ ของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะ มีดีเต็มพุงค่ะ วันนี้นะคะ แม่จ๋านำเสนอเมนู เมนูอาหารภัตตาคารอีกแล้ว <laughs> นะคะ วันนี้เป็นโป้ชี้กลางนางก้อยนะคะ วันนี้เป็นก้อยเนื้อนะคะ ก้อยเนื้อข้าวสวยนะคะ วันนี้มีแรดิช มีผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว แล้วก็แครอท พริกกระเทียมก็ว่ากันไป มาพูดมากนะคะ บ้านน้ำลายนะคะ วันนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวล่องคอกันก่อนเนาะนะจ๊ะเย็นชื่นใจ ล่องคอล้าง ล้างทางเดินอาหารเรียบร้อย เราก็มาลุยกันเลยจ้าวันนี้แซ่บๆนะคะ อ่า ลืมแว่น โอเคไหมรุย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 มาจ้ามาจ้า ก้อยทำเอ่อทำในแบบสไตล์ของตัวเองนะคะทำแบบว่าทำแบบ <laughs> เป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะ โอเคอืม สวัสดีค่ะ อืม นี่มัน กับข้าวหรือกับแกล้ม <laughs> กับข้าวหรือกับแกล้ม อันนี้แรดี้แม่จ๋าไม่แน่ใจว่าเขากินใบกันหรือเปล่าเนาะ แต่สำหรับแม่จ๋าแม่จ๋ากินหมดเลยนะ ทั้งลูกทั้งใบ อืม รวมทั้งแม่ทั้งลูก
Hello. Mm, look good.
You want to try?
Yeah, can I try just a little bit?
มีคนอยากลอง You can um
You give me.
okay big or small?
That that's fine.
โอเค ดูทุกคนนางอยากจะลอง โอเค Godt eller
Mm.
<laughs> Det er spicy.
Very good.
Okay. Yeah.
<laughs> No, it's for you.
Okay. นางอยากลอง <laughs> แต่บังเอิญว่า แม่จ๋าใส่พริกป่นนะคะ ไปเยอะพอสมควรมันเผ็ดแล้ว อือแม่จ๋าจะชอบกินอาหาร อาหารแบบแซ่บๆอาหาร ไปทางแนวอีสานนะแม่จ๋าจะชอบมากเลยนะ แต่จะทำไม่ค่อยเป็น ส่วนมากก็ จะซื้อเขากินซะมากกว่าเนาะถ้าถ้าอยู่ที่ไทยนะคะ เพราะว่าร้านขายอาหารอีสานเราเยอะมากนะคะแล้วเขาก็ทำอร่อยเนาะ แต่มาอยู่นี่ก็ต้องทำเองหัดทำเอง ดู Google เอ่อดู YouTube เขาทำแบบนู้นแบบนี้ใส่นี่นู่นนั่น แต่ซึ่งปกติแม่จ๋าก็เป็นคนทำกับข้าวไม่เก่งอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ เอ่อ รู้ว่าใส่อะไรอะไรลงไปแล้วก็แต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่มีพรสวรรค์ในการทำกับข้าวมากนะคะทำพอกินได้ ทำพอกินได้แบบว่ากินเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปทำขายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฝีมือขนาดนั้น อากาศข้างนอกตอนนี้ สดใสนะคะอากาศดีดีอากาศสดใสแต่ว่ามันหนาวนะคะ แต่ท้องฟ้าสดใสมากเมื่อเช้าหมอกลงหนามากพอพอเริ่มมาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ ก็สดใสนะคะ ไม่มีหมอก แต่หนาว กระเทียม ช่วงสองสามวันนี้ แม่จ๋าชอบบรรยากาศที่นี่มาก ช่วงสองสามวันนี้มันจะเป็นหมอกหนานะคะทุกคนตอนเช้าเช้า แล้วก็เออก็เกือบจะทั้งวันเนาะไปแทบไปครึ่งค่อนวันเลยนะมีหมอก หนามากสวย สวยคือคือมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะบางคนก็มองว่าสวยบางคนก็มองว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย มันมืดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ในในความรู้สึกส่วนตัวของแม่จ๋าเนาะแม่จ๋าชอบว่ามันสวย แต่คนขับรถก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันมัน วิสัยทัศน์การมองเห็นในการขับรถมันลำบากนะ แต่ว่าแม่จ๋าชอบนะคะช่วงสองสามวันนี้ที่เดนมาร์กจะหมอกลงหนามาก ช่วงเช้าขับรถไปโรงเรียน เออหมอกก็หนาแต่แล้วก็จะมีหมอกอยู่ประมาณแบบ แทบจะทั้งวันเลยนะคะครึ่งค่อนวันเลยเนาะแล้วพอช่วงบ่ายมันก็จะเป็น เอ่อ ท้องฟ้าก็เปิดนะคะสดใสท้องฟ้าสดใส มีแสงแดดมีอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงบ่ายนะคะแต่ว่ามันอากาศมันก็หนาวแหละแต่คือมันมันก็แม่จ๋าชอบนะคะอากาศแบบนี้ แล้วก็วิสัยทัศน์การมองวิสัยเอ่อภาพอะไรต่างๆมันสวย เป็นหมอกนะคะแล้วพอบ่ายก็แสงแดดอย่างเงี้ย สวยมาก ชอบ เบิ้ลสองเลย อืมสองเม็ดคู่กัน เผ็ดเลย คำนี้ปิดท้ายรายการค่ะ เรียบร้อยกันแล้วจ้า อิ่มหนำสำราญตอนนี้ท้องตึงมากนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่ เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมากินของแซ่บของอร่อยของนัวๆด้วยกันนะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย